เสร็จ สำหรับวันนี้ จึง ทีสองรอบ โอเคครับผมขอบคุณครับ ครับ
ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดทาง YouTube อยู่นะครับ
ไม่ได้เอายาชามาแล้ว ไม่ต้องมา
สวัสดี
ได้
ทุกคนที่ Subscribe
ผมจะทาวัสลีนไปแล้วก็จะ
ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วครับ
รู้หมดไหม
วันนี้ช่างที่ร้านเราลืมปิดประตูก็เลยยุงเยอะไปนิดนึงนี่เราชาร์จที่ตียุงไว้อยู่
อ๋อใส่ไป
<laughs> อันนี้เป็นงานช่างจอร์จนะครับ
รู้สึกว่าแปลก
cover บางส่วนงานเดิมอยู่ครับ
อะดรีนาลีนมันหลั่ง
แล้วก็งานใหม่ด้วย สักลายอะไรเหรอครับ อันนี้เป็นงานเดิมของพี่ลูกค้าที่เขาทำมาจากที่อื่นนะครับ แล้วก็เรา cover เพื่อทำส่วนเชื่อมต่อครับ แล้วก็งานของเราก็คือ เดี๋ยวขอดูนิดนึงครับ งานของเราก็คือ หน้าพระเป็นพระพุทธรูปที่ฮ่องกงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อเทียนท่านหรือไทย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ <laughs> ก็จะมีดอกบัวครับ แต่วันนี้กล้องนี้มันจะแดงนิดนึงนะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด อีกด้านหนึ่งรบกวนบิดได้ไหมครับ อีกด้านหนึ่งเป็นหน้ากากฮันย่าครับ อยากขอความรู้ช่างมิมใช้ยาชามีผลมากไหมครับ มีครับ ยาชาจะทำให้ มันทำให้เกิดการแบบกัดผิวอะครับ กัดผิวแล้วผิวเป็นแผลทีนี้ก็จะทำให้ รอยสักไม่ดีครับ เวลากดเข็มกดมิดไหมครับ ช่างมิมไม่มิดครับ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นงานของวันนี้ของช่างยาครับ เป็นรูปสิงโต อาจจะเงานิดนึงเพราะเราเช็ดแล้วก็ทายาไปแล้ว รูปสิงโตงานแนว surrealist ครับ แต่ภาพของจริงจะดูสวยกว่าในกล้องนะ ในกล้องมันโดนแสงสะท้อนมากไปหน่อย
ใช่หายาวไหม
เอาไว้เดี๋ยวเรา ค่อยถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ไปติดตามในเพจ MIMP Tattoo แล้วกันนะครับ พี่มิมใช้หมึกยี่ห้ออะไร ฟิวชั่นครับ ฟิวชั่น อีเทอร์นอล ขอความรู้เรื่องถมดำหน่อยครับ ติดเนียนๆทำยังไง โห อันนี้น่าจะอธิบายยาวนิดนึงอะ อธิบายตอนนี้ไม่ทันครับ เพราะว่าผมง่วงนอนแล้ว <laughs> เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับ ถมดำให้เนียนๆนะครับ
จริงๆดูคลิปย้อนไปย้อนมาส่วนหนึ่งเบื้องต้นก่อนนะครับเวลาอธิบายได้นึกภาพตามถูก ดีกว่านะผมว่า
เดี๋ยววันหลังผมไลฟ์สดแล้วก็บอกไปนะ เดี๋ยวนั้นเลยง่ายๆ
ถ้าอย่างนั้นก็ จะชัวร์เลย
ก็เป็นบรรยากาศร้านตอน เที่ยงคืนครับ ก็ขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมไปติดตามในแฟนเพจ MIMP Tattoo ด้วยนะครับ